แมน <laughs> ผมเหลือใจละพ่อใหญ่ผมเหลือใจ ตั้งแต่ไฟสิมาใหม่สองหิมเอ้ย เอ้ยนอเป็นฝุ่นดีนอนมตุนตุนจูโกไฟสีไม่ว่าจีเผา อีกบ่โดน หน้าของนางกะสีเศร้า นมผู้สาวกะสีเหี่ยว บาฟ้าไปกะบ่ยัง เหี่ยวมันบ่เหี่ยวตั้งแต่หนัง อละวิเอ้ยพังมันบ่พังตั้งแต่หนาอีผีบากะเหี่ยวนำมา เอ้ยโอ้ย เด้อนางเดิน เพราะฉะนั้นเฝ้าเฮ็ดเฝ้าสั่งอยู่ในนี่สังขาร32ประการบ่แม่นของเฮาจักอย่างหัวเอ้ยมึงยังออกหามไว้กับบ่ฟังนางเอ้ยมึงยังย่านหามไว้กับบ่ฟังเท่ามาเลี้ยวเด้เหี่ยวดังยันหูตาเสียกับบ่คือยังหน่อยจังว่าก่อยจะตั้งฟังดีกิจทีฟังเบอร์เดอร์บัดนี้ผมสีเบ้าว่าไฟก่อน32ประการมีคนบ่มีจักอย่างแม่ให้ไล่จักหน่อยก็เด้อมื้อนี้มีแต่ผู้สาวสมัยฟังล่ำดีดี <laughs> อันเทิงๆกับบ่แม่นของคนเขาเอื้นเกษาลงมานี่แม่นนาคนบ่บ่ทั้งบ่แม่นนาหมาเด้อล่ะเขาเอื้นนาผาก ลงมานี่มันสีคิ้วพะงอพะตาพะดังเปชาปากซองข้อราดอันนี้แม่นเท่าสองเท่าบังเราบ่เห็นกันลงมานี่แม่นไส้งอนกะเทยุข้องม่อนลงมานี่แม่นเสียงข้านใบตะหาบก่อสารมาใบเทสิแตกแบกหยังกะยุนี่แบกฟืนกะยุนี่เด็กเด็กมาแบกขากะแม่นมันใส่ได้เบิดสุยังสุแนวแบกไปจันเนี่ยเขาเอิ้นกุมภาวะปีงอมาจันเนี่ยเขาเอิ้นอนาคตล่างคนเอิ้นแขนศอกยกขึ้นนิ้วเดียวประกอกน้อย ยกขึ้นหานิ้วประกอกใหญ่ปอกใส่กันหลดคนมันใจห่อนลงไปจันหนึ่งเขาเอื้นธาตุพนมบัดนี้ ของเจ้ากะนมของข่อยกะนมแต่มันสวดต่างกันลงไปจันหนึ่งเขาเอื้นวังสะพุงของข่อยวังสะพุงของเจ้านี่เขาเอื้นตาล่างขังเด็กน้อยอันสีสีค่อยๆเขาเอื้นบอระบือจากบอระบือเป็นวันเวจากวันเวแม่นอำเภอผือจากอำเภอผือแม่นลมสัก ของเจ้ามันลมสักของข่อยเนี่ยมันจำปาสัก ทางประเทศลาว เว้ากันได้สักกันได้เว้ากันได้ก็มีแหงนำกันไปเลยไม่มีปัญหาซุ่มนี่เห็นกันบ่ได้เปรียบเทียบประเทศนอกคือประเทศอิรักกับประเทศอิหร่านปะเห็นกันบ่ได้มันสิขาฟันลั่นแท่งกันมันหยาดน้ำมันกันโดยมีซัดดัมเป็นคนปกครองลงไปจะหนึ่งเขาเอิ้นเขมรสงขลาสิงคโปร์ขอนแก่นแลนมหันเป็นผู้พบาทในเมื่อเกิดมาแล้วคนเฮามักบ่คือกันดอกพอฟังตะวามนุษย์ใจสูงคุ้งปะไดกะยังเหย่จงขาและแนวว่ายังเบิกเบินขึ้นหน้ามันขาเหลืออีกกะบ่ถอย นี่ล่ะพอเอ้ยมีอันใดก็บ่อยากมีน้อยอยากมีเลื่อนเกินเขาคนอยู่ในแผ่นดินแต่ไตดินบินได้ได้เฮือนหลังหนึ่งก็จะได้สองหลังได้สองหลังก็จะได้สองสั้นสามสั้นก็ยังว่าบ่ท่านสูงยังเอาเตียงมาห้อง หาเสือมาปูก็ยังมาบ่ท่านสูงบัดที่สูงอีหลีเพิ่นมาเด็กเด็กขอนให้เมียนอนนอลง ก่อนลำ ผู้หาจังไก่กี่ไก่มาถึงเมียขึ้นขี่บัดที่สูงอีหลีจากบ้านหาวนอเลคอนน้อยเอ็นสร้าง แม่ลาท่อแมวน้อยเอ็นสร้าง แม่ลาท่อแมวเด้อละนาง โอ้ยเด้ เวนอมน้อมเอ้ยเป็นฟังงามเอ้ย นี่แหละเขาจึงเรียกว่าคนเพราะฉะนั้นแล้วตายไปแล้วไฟเผาถิ่มเสียดายมันเนาะแม่เนาะว่าพื้นว่าคนดีบ่มีหยังเอาจักอย่างซีตีนดำดูพาดคือเฮามาล่ำมนีละนักปราชญ์จำดูผิดบัณฑิตจังลุลงหงค่อมยอมถูบวงค่อยบอกเท่ายอมตื่นไทยมื้อนี้ข่อยก็คือกันบ่สามารถรับรองแนวใดดีจะว่าไปโลดเด้อการลำนี้มีที่ดีที่สัวดอกยี่พอที่สนะดีกะมีที่เสมอดีกะดอยที่แพ้ยุกะไลมีเทระเทระบานที่บาชีมาพอบานกลางทูนแต่ก็ยังมีเถินที่ผู้ใดดุนแต่บ่คนฟังแต่บ่ดีละกะดีเนี่ย เอาเด้อหาคนฟังแหละผู้เป็นมอนเอาบาเอาดีสัวไปวาดีละแม่นบ่ได้สนกับบ้านลำสำมือกับคนฟังละพระลำลงงานละพระละหาลำนี่บ่ใส่อะไรกับหมู่เพิ่นตั้งว่าอันละบ่เฮินตามไตพุ่นดูขั้นเบาสู่ตามไตภูมิมักอันของเซฟดูกับความสัมมักจืดเช็กสังและพอตามแท้แต่กินดีกะเดียวเต้นเลละสิ้นลดสัมพันธ์กินดูบางคนละประทันดันนังพอดึงมาจะบ่ดึงมาพอได้บ่เค็มใดไม่อร่อยอินดีเมบ่กะนันละพระลำดองดังเดียวผู้ดึงชอบแกงเปรี้ยวผู้ดึงมักแกงผิดผักซีกินคือกันมากปะบะโหนกำลังหดนั้นผักกระเดาตุ้มหุ่มทอได้ได้กระบอมมีเปิดหากนั้นเดือกัดหัวกาลำคาละซ้อยมาเดี๋ยวกะบะกินพระตาดินผักบุงรุงเข็นเด่นเบื่อเพิ่นเดอเมียเขาดอกแก่นเลยนะมาตุ่มตุ่มหาผักกันซีดกับปัลลาเมตจาเรามักเอาหอมเทียมหอมติกแกงกะบะไม่เมาดุงเสาเอาเข็นสามกับดุงแกดผักแป้นเดือดตะบะทำสื่อเดี๋ยวบะขาอี ล่ำถาซ้ำเพิ่นเมา ตอนนี้บ่ท่านเบิดพ่อขวดใกล้แล้ว เอาละล่ำมันนี่สิล่ำไปจะได้แน่หรือสิล่ำบิหลีหรือสิล่ำบิเลนทางข่อยบอกค่าหรือสิฟาดกันดังสนันต่างฝ่ายได้ขั้นนี้ต่างคนต่างยันดีมักไปคนกำถือว่าล่ำล่ำนี่มีที่ดีที่สัวผมรับรองว่าได้กะตามเทเตคุณบ้านตะเนื้อล่ำเลืองหมีเลี้ยงคนก่อนยามสกปรกพวกตลกเนี่ยบะตื่นมาย่อยองบ้านตะเนื้อละท่าน้องมีคนหมู่คนเขาไม่ชอบสกปรกกูให้บัดน้ำเศร้าเข้าขวัญบ้าบ่มนได้ดีผสมคานสู่สีมักไปคนนู้สีรับรองจะได้ใดบ้านตะเนื้อว่าล่ำสอล่ำใสเทียงกันสัตนาไปฮอดหมาฮอดมาเฮบึนซึ้นใจบ้านจะเน่งบาปปังบ่ไรโจดไล่ถามสิทธิ์ว่าเปิดไหลสั่งไหลแล้วไล่เสียสอบแม่นไพ่โนสิไปโหจอจังฟังยากเดี๋ยวกะลำเดือเตยผะเลยเข่าใส่ก่อนลำบัดเหนียวต้องตอมไอ้สร้างลมดูปากวนาใบถงอาบต้นคนหนึ่งขาเป็นเทนในพระนมไผ่ไข่สวยลองเดือพอคงซ้ำเบกโดยพี่ผาบะแข่งกันบ้านตั้งดึงมาปลาลำแบบปันเปิดในไผ่หู มาหมอลำบ่มีคู่ดอกเอาเงินจังหาแต่ทั้งตอนเล่นหาแต่แนวสอนเล่นไปเห็นไปกับบาแดงนันนาดันเด้อ เอากินน้ำเศร้ามีแห้งท่าแป้งเราขึ้นมาเด้อหางเครื่องเด้อโดนโดนพ่อกันเทียยายูโดนขึ้นมาเคียงคูให้มองกกขาขาวเง่าอาลาดมือมีกับบ้านนอนเด้อมือนี่ มือมีกะนั่งเป่าบุ้ยมันเล่าห่วงเคียงหรือห่วงขาล่ะบัดยา โอ้ห่วงขา <laughs> คือกันกับมือเบียดอยู่สั่น อามาแม่มา ผู้จักตะเมื่อเกิดเมื่อตายบ่โหจักมีเมื่อนี่มวนไปรถ คาเลขก็จะพะขึ้นฮอดจ่ายย่ำได้ก็ได้ดอก เอาเด้อพอได้อีลาพอมาสวยมาแล้วพักหาลำขันแข็งได้มาเลยกหาลำขันแข็งลาแต่คนทูแตงบุญการปันก่อนมีแนวไรเป็นละกะแข่งมารุดตุดพ่อสู่คนสู้ละกะเป็นโมหากินเลี้ยงปากบุญแตนทุนละบ่เป็นแตนหากแต่บาแล้วเตบุญกันละแต่สินเตรับไปเรียไปสมเพอันดื้อละสระไรห่มมาแข็งสันนามรุ่นแต่ตูงามงามมีจังมีซื้อเอาตื้อเต่าตื้อจับนาจำตาละไปพิษไปข้าดูตุดบนเจเป็นละกะผู้เป็นนั่นไปเวลาบอกคนมอครับเรียนนอติกกับยังไงเจ้าเป็นไผก็ได้เป็นพันยาเต้าเป็นผามหานาซาปกครองฝูงลาดหมอตกไทยถ้าเป็นป่าสาบเต้าดูซ้ำเบยเจ้าเป็นเขยเสเป็นพ่อเท่าเต้าเป็นเนามันนกคกนาถ้าเป็นสันสมบัติสมบัติเทียงสารเทียนสารเทียนเด่นหัวระวังเอ้ยอารันเดือใส่อยู่ในเกียรลาในเกียรมาไปได้รอนเจ้าเป็นกระบอกห้อยคนขี้หาดพระเต้าเป็นบาจะเป็นคนกว่าแล้วพระเต้าเป็นง่วงจะเป็นคนขี้ อ๋อละพี่ ถัดว่าเจ้าเป็นง่วงคอยสิเป็นคนขี่ เจ้าจะพาข่อยแลนอะไรเด้อ <laughs> อาเทียข่อยตกง่วง อ่ะสาวแหล่ให้พ้นสะก้อนบัดจะค่อยว่าต่อบัดในสาวแหล่